สวัสดีครับมาเล่นในเกม Minecraft นะครับ 0.3.14 นะครับ กดเข้าไปในเซิร์ฟนี้ผมจะมาสอนนะวิธีของใหม่ครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าจะปล่อยของนะครับ นี่คือของวิธีไม่จำกัดเลยนะครับ นี่คือตัวของผมครับ ดูนะไข่พ่อมดอยู่ไหนนะเอาไข่พ่อมดสิ
ไอ้หนูพ่อของสอนอเขาใช้เครื่องเดียว
เอาไข่พ่อมด
ผมเข็มดับ
นี่ครับเขากำลังปล่อยของอยู่
ไม่ โทรศัพท์กูดับ
ครับคุณดูตรงจุดไอ้ดูตรงไอ้ตรงเนี้ยดู
ไม่เมื่อกี้กูคุยกับเขาอยู่
นะ
นะครับ
ดับไปแล้วกูคุยกับเขาอยู่
แบตหมดเหรอ
มันดับ
เอาละครับ
ไอ้โทรศัพท์เนี่ยละคุณเครื่องอะไรนะหนูไอ้เหี้ย
ก้าวอะ
อะไร เออ
นี่ครับของใหม่
มันมึนนอกตา
จะบอกไว้ก่อน
เอาลองป่ะ
ไม่เอา